พรีวิว Realme13Plus5G และ Realme13 5G สองรุ่นนี้ถือว่ามีสเปคที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการเล่นเกม แล้วก็ใช้งานทั่วไปได้อย่างครบๆเลยนะครับ เริ่มจากรุ่นพี่ก่อนเลยนะครับกับ Realme13Plus5G ตัวนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 7300 นะครับ ซึ่งมีความแรงพอๆกับตัว Snapdragon 7 Gen 1 เลย แล้วก็เป็นรุ่นแรกของซีรีส์เลยนะครับที่ใส่ GT Mode มาในซีรีส์ปกติ ปกติจะอยู่ใน Realme GT นู่นนี่นั่นใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้หยิบมาใส่ในซีรีส์หลักด้วยนะครับทำให้สามารถเล่นเกมที่ 90 fps ได้ในบางเกมที่รองรับนะครับ อย่างเช่น PUBG Mobile Legends Free Fire แล้วก็อื่นๆอีกนะครับ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะ หลังจากที่ทดลองใช้แล้วเนี่ย frame rate เนี่ยจะนิ่งๆ เกิน 80 fps ขึ้นไปเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยตัวเครื่องเย็นมาก เพราะว่าเขาใส่แผงระบายความร้อนมาให้ด้วยนะครับ ขนาดใหญ่เลย หน้าจอเป็น E4 OLED 120 Hz เลยนะครับ ให้แสงสว่างสูงสุดถึง 2,000 nit เลย ถือว่าเป็นรุ่นที่สู้แสงกลางแจ้งได้ดีนะครับ และให้การแสดงผลที่คมชัดสีสันที่สวยงามนะครับ ส่วนไหนที่จอมืดเนี่ยก็มืดสนิทเลยนะครับ และมุมมองของจอเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย รุ่นนี้เขาให้แบตมาถึง 5,000 มิลลิแอมป์เลยนะครับ แล้วก็รองรับระบบชาร์จเร็วที่ 80 วัตต์เลยนะ ชาร์จเพียงแค่ 10 นาทีเนี่ยก็เพียงพอต่อการเอาไปเล่นเกมต่อได้เป็นชั่วโมงเลยครับ ส่วนเรื่องกล้องเนี่ยรุ่นนี้ใช้ Sony ขนาด 50 ล้านพิกเซลนะครับ มาพร้อมกับ OIS ด้วยนะครับ ช่วยให้ภาพสั่นไหวน้อยลงนะครับ เวลาถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเนี่ยก็จะมีความนิ่งมากยิ่งขึ้น ภาพถ่ายก็ออกมาดูดีมากๆนะครับในที่แสงปกติ แล้วก็ยังรองรับวิดีโอ 4K ที่ 30 fps ด้วยนะครับ ตัวเครื่องดีไซน์บางเบานะครับขนาดเพียงแค่ 7.6 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง ด้วยความที่เขาออกแบบด้านหลังมาแบบ curve 2.8D นะครับทำให้เราจับแล้วก็ถนัดมือด้วย และยังมีการป้องกันจาก IP65 ด้วยนะครับ สามารถกันน้ำได้ และตัวเครื่องเองเนี่ยก็บิวมาจากอลูมิเนียมเลยครับ เป็น Unibody ด้วยแข็งแรงทนทาน มาดูในฝั่งรุ่นน้องกันบ้างนะครับ กับ Realme 13 5G ตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาก็ให้จอ 120 Hz มาเหมือนกันนะครับ ใส่ชิปเซ็ต Dimensity 6300 มานะครับ เทียบเคียงกับ Snap 4 Gen 2 เลยนะ ถือว่าแรงพอตัวนะครับผม แล้วก็ยังรองรับ GT Mode เหมือนกันด้วยนะครับ เล่นเกมที่ 60 fps แบบนิ่ง ๆ หลาย ๆ เกมได้เลยนะครับ ที่สำคัญราคานี้ยังได้ OIS กันสั่นใส่มาที่กล้องหลังด้วยนะครับ ถือว่าคุ้มมาก ๆ เลยนะ ใครสนใจ 2 รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันในรีวิวเต็มได้เลยนะครับผม